ครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับอยู่ทางบ้านหรือสนใจ power amp นะครับ power amp แรงๆนะครับ ก็เดี๋ยวพามาชมราคาเบาๆนะครับของ เอฟ เอ รุ่นใหม่นะครับ ล่าสุดเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับ ถ้าใครพลาด ก็เสียใจเลยนะครับสำหรับ เอฟ เอ รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับ เดี๋ยวพามาชมเลยนะครับ ครับเป็นรุ่น เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ ดี นะครับ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ ดี นี้นะครับ สี่ Channel นะครับ สี่ Channel นี่ อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย ที่ ที่ แปด โอห์ม หนึ่งพันสามร้อย นะครับตัวทีนะครับ หนึ่งพันสามร้อย ที่ แปด โอห์มนะครับ หนึ่งพันสามร้อย ที่ แปด โอห์มนะครับ ที่ สามพัน อยู่ที่ สอง โอห์มนะครับ ตัวนี้โหลด สอง โอห์มได้นะครับ แรงๆนะครับ แต่ราคาเบาๆนะครับสำหรับท่านที่มองหา power amp ที่แรงที่สุดในสำหรับช่วงนี้นะครับ โทรมาเลยครับ ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ศูนย์ เก้า หก สาม ห้า เก้า สอง แปด สาม เก้า นะครับ ราคานี้หายากมากครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับ สภาพสวยนะครับ พร้อมกล่องนะครับ ดูนะครับ เป็นรุ่น สี่ Channel นะครับ หายากมากนะครับสำหรับราคาช่วงนี้โควิดนะครับ ให้ไปเลยครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ห้าร้อย บาทนะครับ รุ่นนี้แรงมากนะครับ สี่ Channel นะครับ โหลด สอง โอห์มได้ที่ สามพัน นะครับ สามพัน วัตต์นะครับ สอง โอห์มนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ แรงมากนะครับ สำหรับท่านที่มองหา power amp แรงๆนะครับ สี่ Channel ตัวนี้เลยครับ จัดให้เลยครับสำหรับท่านที่มองหา power amp แรงที่สุดนะครับสำหรับช่วงนี้เป็น switching ครับ เป็นรุ่นใหม่ของ เอฟ เอ นะครับ ที่ชัยภูมิ ตัวนี้ใหม่หมดเลยนะครับ ทั้ง สี่ ตัวนะครับ ราคาบ้านๆเลยจริงๆนะครับ ช่วงโควิดนี้นะครับ เท่านั้นนะครับสำหรับช่วงอื่นราคา สองหมื่น อัพนะครับ สองหมื่นสามพัน อยู่แล้วนะครับสำหรับ สินค้ามือสองนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ช่วงโควิดนี้นะครับ แต่ถ้าช่วงโควิดนี้วันนี้นะครับ ขายไปที่ หนึ่งหมื่น เก้าพันห้าร้อย บาทครับสำหรับทุกท่านที่สนใจก็โทรเลยนะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ศูนย์ เก้า หก สาม ห้า เก้า สอง แปด สาม เก้า ครับ ขอบพระคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ